ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ
ก็ วันซึ่ง ประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนวันปีใหม่ก็คงเป็นวันที่1 มกราคมวัตถุประสงค์ไปแล้วเนี่ยก็คงเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับ
พบปะญาติพี่น้องสรงน้ำพระรดน้ำ
ผู้ปกครองให้เห็นถึงวัฒนธรรม ที่ดีให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวนะสร้างคุณประโยชน์ให้กับ ตำบลยางนะครับ แล้วก็ ในเรื่องสุขภาพนะครับ ถ้ายังไง อารมณ์หรือว่าจิตใจที่แจ่มใส
ยกมือ ใครได้ไข่แล้วยกมือได้ไหนแต่ไม่ไข่นะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไข่ เอาได้ไข่ไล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 ่
ระวังไข่ระวังไข่เอา
วิ่งวิ่งวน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 ออกซ้ายนะครับออกซ้าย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  หมู่หนึ่งวิ่งหนีไปหมู่สามครับกระชากตามมาหมู่สามกระชากตามมาไปวิ่งแล้วก็โดดแล้วครับกระโดดแล้ว หลัง อยู่ทางซ้ายมือนะตอนนี้ครับหมู่สองหนึ่งหมู่สองหนึ่งหมู่ห้ากระชากแต่ไม่ได้มาด้วย เริ่มเกมนะครับตอนนี้หมู่สามหนึ่งหมู่สามหนึ่งหมู่สามกระชากหมู่สามกระชากหมู่สามกระชากม้วนเดียวจบครับสำหรับหมู่สาม ออกค่อยๆกินให้ค่อยๆ
ดีเหลือเกิน เอลติดอบตสุเทพนะ มีโยกช่วยตอนนี้ครับหมู่หกมีโยกช่วย เอาละครับขึ้นมาแล้วครับหมู่สี่ หมู่ห้าเข้าที่สอง